สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกูรูกูรูนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงสาเหตุที่ทำให้ Sailing Stone นั้นเคลื่อนที่เองได้ จะเป็นอะไรนั้นไปรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ นับตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ผู้คนต่างเกาหัวเกี่ยวกับเรื่องประหลาดที่เกิดขึ้นในก้นทะเลสาบที่แห้งแล้งในหุบเขามรณะที่เรียกว่า เรดแทร็กพายา ที่นั่นเต็มไปด้วยหิน ซึ่งบางอันนั้นมีขนาดที่ใหญ่ ในประมาณทุกๆ สิบ ปี หินขนาดใหญ่ที่มีน้ำหนักถึง สามร้อยสิบแปด กิโลกรัม สามารถเคลื่อนที่ด้วยตัวของมันเองได้ โดยทิ้งร่องรอยไว้ให้พวกเรานั้นสงสัย ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา มีทฤษฎีต่างๆเกิดขึ้นมากมาย แต่ทฤษฎีเหล่านั้นไม่เคยได้รับการยืนยัน และไม่เคยมีใครเห็นว่าหินเหล่านั้นเคลื่อนที่เองได้จริงๆ จนเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นักวิจัยจากสถาบัน Scripps Institution of Oceanography ที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย ซานดิเอโก ได้ตัดสินใจไขปริศนาดังกล่าว พวกเขาได้นำสถานีตรวจอากาศที่มีความละเอียดสูงเข้ามาเพื่อวัดลมในช่วงเวลาหนึ่งวินาที และเนื่องจากกรมอุทยานไม่อนุญาตให้พวกเขาติดอุปกรณ์ จี พี เอส กับหินที่อยู่ในนั้น พวกเขาจึงได้นำหินขนาดใกล้เคียงกัน สิบห้า ชิ้นเข้าไปเพื่อตรวจสอบ ใช้เวลาประมาณ สอง ปี แต่ในที่สุดพวกเขาก็ได้คำตอบ ซึ่งคำตอบเหล่านั้นก็คือ ในช่วงฤดูหนาว ในทะเลสาบจะมีน้ำขัง ซึ่งเกิดจากฝนที่ตก และมีความลึกประมาณ สาม นิ้ว หลังจากนั้นน้ำก็จะแข็งตัวในชั่วข้ามคืน และก่อตัวเป็นแผ่นน้ำแข็งบางๆ เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นในวันรุ่งขึ้น น้ำแข็งก็จะละลายและแตกเป็นแผ่นๆ ซึ่งเวลามีลมพัดผ่าน น้ำแข็งที่กำลังจะละลาย ก็จะเป็นตัวขับเคลื่อน นำหินไปในทิศทางเดียวกับลม แผ่นน้ำแข็งมีความหนาแค่เพียง ศูนย์จุดสองห้า นิ้วเท่านั้น หนาพอที่จะทำให้เกิดการเคลื่อนตัวอย่างอิสระ ก้อนหินเคลื่อนที่ภายใต้ลมที่มีความเร็ว สามถึงห้า เมตรต่อวินาที การเคลื่อนตัวของก้อนหินด้วยความเร็วเพียงไม่กี่นิ้วต่อวินาที ซึ่งช้าพอที่ผู้พบเห็นจะไม่ทันสังเกตถึงการเคลื่อนไหวจากระยะไกล
Subscribe, subscribe, subscribe.